ฮะ remap แล้วก็ปรับจูนแก๊ส นะครับ มา ทำการทดสอบคันนี้ เสร็จเรียบร้อยมาแล้วนะฮะ เสร็จเรียบร้อยมาแล้ว ก็ มีการปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ แก๊สเป็นระบบแก๊ส ยุโรปแก๊สนะฮะ EG นะครับยุโรปแก๊สนะครับก็ ค่อนข้าง ทันสมัยพอสมควรนะครับ คราวนี้ ส่วนกำลังเครื่องก็ remap ทำการปรับแต่งกำลังให้เพิ่มขึ้นนะครับพอสมควรนะฮะก็ โดยปกติรุ่นเนี้ย 10 ถึง 15 แรงม้านะครับ แรงบิดนะครับ แรงบิดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ผมจำไม่ค่อยได้แต่ตอบสนองแน่นอนนะครับตอบสนองแน่นอนแล้วก็ วิ่งก็จะ ประหยัดแก๊สขึ้นนะฮะคันนี้มีการปรับเมื่อกี้นะครับ ปรับส่วนผสมแก๊สนะครับให้แมทช์นะครับกับการใช้งานนะครับ วิ่งดูนะครับ ลื่นๆเลยนะครับ เหยียบคันเร่งเบาๆนะฮะ รถเดินขึ้น100นี่แบบแป๊บเดียวนะครับไม่ต้องเหนื่อยนะฮะไม่ต้องกดคันเร่งเยอะนะครับแล้วก็คือใช้เวลาเดินทางได้ เร็วขึ้นนะครับรถที่มีการตอบสนองนะฮะจะใช้เวลาเดินทางได้เร็วขึ้นนะครับ คันนี้เรารุ่นนี้เราก็ทำไปเยอะแล้วนะก็คลิป บางคันก็ ลงมั่งไม่ได้ลงมั่งนะฮะ นี่ เครื่องถ้ามีกำลังนะครับเสียงเครื่องมันจะตอบโต้กับเรามันจะดังออกมาที่หม้อกรองนะพอดนะฮะ แต่ถ้าเครื่องไม่มีกำลังเนี่ย เสียงมันจะอีกแบบหนึ่งเสียงมันจะเหนื่อยๆหน่อยนะครับเสียงมันจะอื้อๆเหนื่อยๆนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเครื่องมีกำลังเนี่ยเสียงมันจะโอ้ แล้วมันเดินนะฮะรอบกับความเร็วจะเดินพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็ทำการปรับแต่ง นะครับทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับให้ แมททั้งสองอย่างนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ คือ ถ้าเป็นน้ำมันหรือแก๊สเนี่ยการปรับแต่งจะค่อนข้างเห็นผลในเรื่อง ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันขึ้นนะฮะเพราะว่า ในความแตกต่างเนี่ยของเชื้อเพลิงที่ว่าจ่ายเนี่ยมันจะมีความแตกต่างเยอะนะฮะ มันจะมีเล้งความแตกต่างค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้ สิ่งที่ควรจะเช็คแล้วก็ ดูก่อนนะครับก็คืออย่างแรกเลยออกซิเจนเซนเซอร์นะฮะ ถ้า หาไม่ต้องของใหม่ก็ได้แต่ของมือสองที่มันสภาพดีๆนะฮะใส่ก่อนเพราะตัวเนี้ยสำคัญมากมันเป็นตัวเหมือนกับ คอยปรับแต่งเชื้อเพลิงนะครับให้ ลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าในศัพท์เนี่ยช่างยนต์ก็จะเรียกว่า short term long term นะฮะตัวเนี้ยคือตัวเนี้ยมันจะคอยปรับแก้สมมุติว่าตอนนี้เชื้อเพลิงรถลูกค้าหนาเกินไปนะครับ ตัวออกซิเจนเซนเซอร์เนี่ย มันจะ ตรวจจับได้ว่า มีอากาศเข้าน้อยไปนะครับ แต่ส่วนผสมเนี่ยเชื้อเพลิงเนี่ยลงมากไปนะครับปกติแล้วการมิกเซอร์ของมันเนี่ยนะฮะน้ำมัน กับอากาศเนี่ย นะครับมันจะตรวจจับโดยไอออกซิเจนตัวนี้แหละที่แหย่เข้าไปในท่อไอเสียนะครับ ตัวนี้จะตรวจจับรู้ว่า หนาไปบางไปนะครับ ถ้าตัวนี้มันเสียเนี่ย มันจะทำให้การตรวจจับอ่ะมัน ผิดเพี้ยนไปหรือว่าอาจจะทำงานไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีตัวนี้เกิดอะไรขึ้น รถกินน้ำมันแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่า ในช่วงส่วนผสมที่ มันหนาเนี่ยแล้วมันไม่ปรับแก้กลับมาให้บางนะครับมันก็จะเหมือนหนาอยู่งั้นอ่ะนะครับหนาอยู่อย่างนั้นอ่ะคาอยู่งั้นเลยนะครับแต่ถ้า มันปรับแก้กลับมาบางได้มันก็จะประหยัดน้ำมันนึกออกไหมฮะแต่ถ้าในตอนที่มันบาง ไม่มีกำลังนะครับมันก็จะเพิ่มการฉีดเพื่อให้มีกำลังมากขึ้นนะครับแต่พอเพิ่มไปแล้วนะครับ มีกำลังแล้วใน ถึงจุดที่ผ่อนโหลดหรือว่าจุดที่เราเปิดคันเร่งมันก็จะลดส่วนผสมให้มันแมทกันนะครับ ให้มันลดลงตามการใช้งานที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ไอตัวออกซิเจนเซนเซอร์ก็จะสำคัญมากนะฮะเพราะนั้นถ้ารถรุ่นนี้นะฮะไมล์ก็เยอะแล้วอย่างเงี้ย260,000เนี่ย เราควรจะเช็คออกซิเจนเซนเซอร์สักนิดหนึ่งนะครับ ถ้า มันเสียไม่เสียเนี่ยถ้าราคามันไม่แพงมากนะเราก็เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับเปลี่ยนไปเพื่อเอาตัวใหม่ที่มันใช้งานปกติใส่เข้ามานะครับ อันนี้ คือถ้าถามว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราหาของเซียงกงเนี่ยเทียบ number เอาอะนะครับในรุ่นที่ใกล้เคียงเนี่ยมันก็ใส่ได้นะเพราะพวกเนี้ย ค่า range อะมันจะไม่ค่อยหนีกันมากนะครับในตามสเปคเลยจะไม่ค่อยหนีกันมากนะครับมันจะเป็นค่าที่ว่าซ้ำๆกันเพราะว่า พวกเนี้ยค่ามันหนีไปจาก1โวลต์ถึง2โวลต์ไม่ได้นะครับไม่ได้มันจะเป็นค่าที่อยู่ใน range เดียวกันหมดนะครับเพราะนั้น ถามว่าบางคนว่าใส่ผิดรุ่นมันจะใช้ได้เปล่า ไม่เกี่ยวนะครับ range เนี่ยมันไม่หนีกันจากนี้หรอกลองไปเปิด manual ดูได้นะสเปคนะฮะอย่างถ้าเป็นตัวเนี้ยเขาเรียก narrow band นะฮะมันจะ วิ่งอยู่ประมาณ 0.5 ถึง 1 โวลต์กว่าอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ถ้าเป็นของรุ่นโตโยต้าก็ประมาณเนี้ยแหละมันจะซ้ำๆกันนะมันจะไม่ค่อยแบบแหวกไปนอกจาก wide band wide band นี่จะทำงานผิดไปเลยนะครับ wide band ก็คือตัวที่ว่า เป็นของ tuner ที่ใช้อย่างใครเคยดูคลิปผมที่มันมีไอตัวที่หนีบกระจกตัวนั้นเขาเรียก wide band มันจะทำงานแบบว่า ไวมากแล้วก็เสถียร wide band เนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกันแต่ถ้า narrow band เนี่ยจะคล้ายๆกันนะฮะวันนี้เราจบคลิปนี้แค่นี้นะอันนี้ส่งรถได้แล้วอันนี้แบบสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะอันนี้เป็นยุโรปแก๊สนะครับ โอเคครับเดี๋ยวส่งรถก่อนนะครับ